มึงบ่จักหอยิบอ่อง นี่เจอหอมัสตักแตน
โอ้ด็อกเตอร์ บัดเป็นเพียงก็เดี๋ยวนี้
ยุงครบขนาดนี้นี่ยุงลายขนาด
ยุงครบ
ไม่ตื่นยุงครบ โอ้ยยุงกัดเถอะนะโอ้
ยุงครบกับเป็นหยังก็คือบ่จุดยากันยุง นี่ ยาจุดกันยุงคายาริ X5
โอ้ย มียากันยุงกับบอกนี่
เอาไปจุด เดี๋ยว แม่นไผ่ผัดพาตัวแกะแนวนี้อันนี้ยากันยุงเขาไม่ได้แกะแนวนี้
เรื่องมันแกะแนวใด
แกะแนวนี้มันง่ายโพดเอาแนวนี้ไปเดี๋ยวเต้มาให้ตัวแกะยากันยุงโดยการฟาดลงพื้นให้มันแตกแยกออกจากกัน จำนวน5 คู่ภายในเวลา1 นาทีคันตัวเหตุได้นี่ตัวเอาเงินไปเลย500
สบายมาก เรื่องแค่นี้
เอาละฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับดร.อ๋องนะครับก็จะทำการแกะยากันยุงนะครับโดยการฟาดลงพื้นนะครับให้ได้5 คู่นะครับจำนวน1 กล่องนี้นะครับภายใน1 นาทีนะครับโอ้โหพร้อมหรือยังดร.
พร้อม
พร้อมหรือยังกองเชียร์พร้อมและพร้อมแล้วนะครับผมจะเริ่มจับเวลานะครับอย่าเพิ่งแกะนะครับ
ยัง
ให้ขอจับเวลาสอนดิ
โอเค
1 นาทีนะครับ3 2 1เริ่มครับโอ้โหเอาแล้ว เอาแล้วจะทำได้ไหมจะทำได้ไหมจะทำได้ไหมเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ย
บอกว่า
เอ้ย
คือบอก
ได้หนึ่งแล้วได้หนึ่งแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยสองแล้ว โอ้สองแล้วครับสองแล้วครับ
ไม่ไรต่อเลย
เอาต่อครับต่อได้ครับมา เอาแล้วเอาแล้วสามแล้วครับสามแล้วสามแล้วครับเฮ้ยเฮ้ย อีกอันเดียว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 เอ้ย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  หยุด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 โอ้ยโทษโทษลืมหยุดเวลาดีใจนำมานะ และเวลาที่น้องตองทำได้นะครับก็คือ 42 วินาทีครับโอ้โห คายาริแกะยากันยุงให้โลกจำซีซั่น2นะครับมาแล้วดิด็อกเตอร์กติกาใหม่นี่จัดใหญ่กว่าเดิมแจกนักกว่าเดิมอีกเพิ่มเงินรางวัลขึ้นมาจาก300เป็น500 บาท
สุดยอด
เพียงแค่คุณถ่ายคลิปแกะยากันยุงอะไรนะบอกใหม่ดูมันยาวเถอะ
คลิปแกะยากันยุงยังไงให้โลกจำ
ถ่ายคลิปแกะยากันยุงยังไงให้โลกจำด้วยท่าปาลงพื้นทั้งหมด 5 คู่ ภายในเวลา 1 นาที เริ่มจับเวลาตั้งแต่แกะกล่องยากันยุง แล้วก็นำคลิปไปโพสต์ใน TikTok หรือว่า Facebook ของพวกคุณนั่นแหละ พอคุณโพสต์คลิปเสร็จก็อย่าลืมติดแฮชแท็กคายาริและแฮชแท็กคายาริแกะง่าย และสุดท้ายแฮชแท็กแกะยากันยุงให้โลกจำซีซั่น2นี่เลยครับตามแฮชแท็กนี่เลย จากนั้นคุณก็นำลิงก์ที่ทำ challenge เอาไปคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์กิจกรรม challenge ในหน้าแฟนเพจของคายาริตรงนี้เลย นี่ ถ้าเกิดว่าท่านทำได้ครบตามกำหนด รับไปเลย 500 บาท เล่นไม่ยากเลยครับ เพราะว่าคายาริ X5 เนี่ยเขาแกะง่ายแล้วก็ปลอดภัยพร้อม แล้วก็ประสิทธิภาพเนี่ยแรงกว่าเดิม เริ่มเล่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคม
กระกระกระ
เอาใหม่ 3 2 1 and action เริ่มเล่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคม 2565 นี้นะนะจ๊ะนะจ๊ะ มาเล่นกันเยอะๆนะฮะท่านผู้ชม
อ้าว